มาเปิดคลิปอีกรอบนี้ มาอยู่ป่า ป่าดงเลยเนาะ กำลังพากันย่างเข้ามา อยู่ทางป่าทางดอนพี้เด้อ บัดนี้ป่าดงเอ้ย ไอเตอร์พามาหาเลาะป่า ได้บ่ลูก
บ่ได้
กำลังมาฮอด มาหาขุดแมงขนุนพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่มื้อนั้นก็บ่ได้มาเลยเนาะ เห็นบ่ฮูมันน่ะ คือขุดคักแท้จ้ะ
เนี่ย หัวปลากาย
เฮ้ย อันนี้บ่ ขวยบ่ หาเห็ดน่ะ หาเห็ดเผิ่งฮะ เห็ดเผิ่งงามแท้ โอ้ยน่ะ พี่น้องเอ้ย ได้ฮอดเห็ดเผิ่งบัดนี้ กำลังสิเข้ามากับมานแท้เติมเนี่ย ดอกงามแท้
สองอันได้ไหม
ได้เห็ดเผิ่งป่าลุงเอ้ย ของแต่เข้ามาเนาะ อ่อนคักแท้ กราบทักทายสบายดีเด้อเนาะ สบายดีตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย มาช่วงเที่ยงๆ ฮ้อนครับ
แม่ ที่จะว่ามันบ่เกิดบ่มีอะ
มาช่วงแดดฮ้อนช่ำเนาะ มาตอนเที่ยง เฮ้ย เสียนขวยมันอยู่บ่ เมื่อคืนนี่ฝนตก
แม่ อีนี่น่ะแม่
หาเบิ่งเด้อเห็ดน่ะ ขวยมันก็มีแต่ขวยเป็นขวยเก่า
ขวยมัน
น่ะ ขวยเก่าแบบนี้ จักมันสิมีหรือบ่ ป้าลุงเอ้ย ขุดเบิ่งก่อน ขุดเบิ่งก่อนเด้อ ได้อีกบ่ ขวยเก่ามันเนาะ ไปเลาะ ไปเลาะลูก มันอั้นเลย แม่บ่เห็นครับ
ยุงหลายทำไมแม่
ว่าแล้วยุง
มดแดงเต็มหัวแม่ มดแดงเต็มหัวเจ้า
บ่เห็นครับน่ะ มันอั้น
มันมดแดงเต็มหัวเจ้าเลยเด้
บ่มีครับพี่น้องเอ้ย ฮูเป่าซ้ำ
มดแดง
ขุดก่อน ยังบ่เห็นอยู่เนาะ ฝนตกแล้วมันขุดยาก บ่เห็นขวยมัน บ่ยาซ้อนกันนะบ่ มันไข่ได้บ่ เฮ้ย นี่เด้ มาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เด้ อันเตอร์อะ
เตรียมซับตีนเลย เตรียมซับตีน
นี่ตัวนี้ฮะ สองตัวแล้ว พี่น้อง อ่ะ ไปเลาะไปเรื่อยๆ ขุดก็มันบ่ค่อยอยากเห็นพี่น้องเอ้ย มันฝนตกเนาะ อยากเห็นฮูมัน มันตัน มาซ่อนกันบัดนี้เนาะ น่ะ ได้บ่เตอจัน
บ่ได้ขุดหาเอาสิ
โอ้ ไป ถ้าเอานำแม่ซิมันก็บ่ได้แล้วอะ หลอบไปเลย
มันก็มี อู้
ไล่แต่ยุงหมอนี่ ก็บ่ได้กินหยังแล้ว ไล่ก็แต่ยุง ก็ไล่อยู่ดอก ยุงอยู่ป่า ไม่อยากเห็นฮูมันเนาะ เอา บีบแต่ยุง เปิด
ถ้าบีบได้ตัวนี้
ยุงกินแก้ม
สักที
ไป อยากจะฆ่าไปทางไหน เนี่ย คือหยัง ได้อยู่บ่มันเนาะ ค่อยๆ ซ่อนกัน นี่ ฮูมันก็มีแต่อยากฮูห่างเลย
เห็นไหม
นี่อยู่ฮูมันสวยนะ มาก่อน บ่ซ้อนกันไปซะ
โอ้ แต่ดอกก็จนโลน
ไข่เฮ็ดหยังอันนั้น
ไข่เบิ่ง
เอ้า
ได้หลายอยู่นี่
กดปิ้นหน้าปิ้นหลังมัน เล่นน่ะไปตัวนึงไปตัวนึง
นี่เป็นอีกสองตัว
ซ่อนกันมัน เดี๋ยวซ่อนกันสองตัว
สามตัวจ้ะ
สองตัวเนาะ
ที่กระช่อนสี่ตัวสองตัว
เล่นนะครับนี่อีกตัวนึงครับ
เอ้า
สามตัวหูนี่พี่น้องเอ้ย
หูเดียวสามตัว
เห็นอยู่บ่ ปัดหูบ่ได้ก็บ่ได้เนาะขุดหูเปล่าสิ ไปเลาะไปซะ บดได้เด้ หยังขุดก่อน สองตัวนี่กันนะ ชวนกัน ไฮเตอร์เพิ่นนั่งถ่ายอยู่นอกพี่น้องเอ้ย ยุงหลาย ยุงครบเพิ่น นี่อ้อเนาะขุดยากมันบ่ค่อยไอ้นั่นปานใด ไปใช้เด้ หมายมาน้ำก็อยากมาน้ำ มาน้ำกับแม่หาคุดยังบ่ทันได้แบบนี้แหละอยากเมื่อน่ะ ของขอบนะหามาพี่ นั่งถ่ายอยู่นอกได้แม่จะเขาหาคุดก่อน ยุงครบเพิ่นพี่น้อง มาพี่ โอ้ย เอาเมื่อยก่อนกินน้ำก่อน เอามาได้ไหม นี่แต่หูห้ามันบ่อยากมี ฝนตกใหม่แล้วหูมันอยาก อั้นมันตันเนาะ บ่คือตอนเฮาหาคือตอนนั้นเนาะ ได้ได้ยังไง สองตัวบ่ สองตัวตัว นี่ทำกัน นี่สามตัวงูนี่ สี่ตัวเฮ้ย แบบหูบ่มีกะคุบเต้าใจเฮ้ย สี่ตัว ข้างไม่ สองโต๊ะงูนี่ค่ะ เจอถ่าอยู่นอกกู มันครบเพิ่น นี่หลาย มาป่านี่กะ นี่กะ เลิกอยู่แล้ว งูเป้าตัวนี้ บางที่กับเพิ่นก้านเอาแล้วมันออกไป เลยงูห้าง ห่อนเลยบัดนี้ ควายมันลายอยู่พี่น้องแต่มันเป็นหูห้างเนาะ ทำได้บัดนี้ เอ้ย อ่ะเจอเอิญเลย ก่อนคุดนี่ก่อน อยากเมื่อเลยได้บัดนี้ คุดท่านได้ลูกก็อยากเมื่อนะบัดนี้ ง่ายอยู่ แต่ว่าส่วนลายบางหูมันก็อยากห่างเนาะเป็นหูห่าง มันคุดหูเป่า มันฝนตกใช่มัน นี่หูนี่ แข็งแน่ปะเนี่ยมันแน่ยังมีไข่ละ ซับเลย เป่าชื่อกัน นี่ครับ แม่บอกว่าบ่ให้มานำ ฮะ บ่ได้ปานใด โอ้ย ยุงหลาย ขุดก็พอได้อยู่ ถ้ามันอยากหุ้งห่างหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่เตอร์เพิ่นเรียกเมื่อ คิดว่าลูกแน่ยุงครบยุงหลาย มึงขุดขวยนี่ก่อน ฮ้อน แดด มาช่วงเที่ยงได้แดด วัง ตอนนั้นเช้านี่ก็หลังจากที่ เก็บมะม่วงแล้วแมงเตอร์ก็ไปหาอันนั้น ไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ยอยู่ป่าทางใต้พู้น ได้น้อยหนึงไม่ได้ถ่ายคลิปซับเนาะได้พ่ออ้อนี่แหละ เห็ดเพาะ ก็เลยมาแต่หาเพาะพาแกงกินได้บัด เดี๋ยวมาหาคุณแม่ขนุนก็เลยมาคุณแม่ขนุน นะ หลายเติบ ไปออกพี่น้องเลย ให้เตอร์ถ่ายอยู่นอกพุ่น ฮ้อนนะ แดด ยุงครบเพิ่น ยันว่า อันนั้น ยุงครบบ่ะ ยุงหลาย โอ้ย
นี่
เอาสิฮ้อนนะ ที่ห่ม
แม่ อันเขาหาต่อยกินหมากนี่แซ่บละ
หมากยังบ่เป็นนะ
แซ่บเลยแม่
ได้บ่ บ่
เบิดเลย
ช่ำเนาะ ฮูมันอยากฮูห้างหลายเนาะ ขายมันดู จับ เด้เนาะ ได้ช่ำนี่แหละ พ่อครัวเลยนี่กะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย เนาะ หาขุดพรมหัน ไอเตอร์ผัดจะเมื่ออะไรกับมัน
เขาบ่ได้อยากเมือเลย อีแม่เมือโลด อันอีแม่ไปโลด แม่ไปโลดเลย
ได้หลายเติบ แมงขนูน พอขั่วมื้อแลง ได้กินแลงแล้วบัดนี้
ได้กินแลงแล้วติ
ได้แน่กินแลงแล้วเตอเอ้ย แมงขนูนนี่น่ะเนาะ
มันก็ มันอันกล้วยมันก็บ่ได้ซ่อน
จิรอไปเลย
ที่ก็
มันอยากขวยห้างหลาย เพราะว่ามันฝนตกเนาะ
มันก็มีล่ะ โตน้อยๆ โตใหญ่มันอยู่คน
ไปจ้า คลิปนี้ก็สิลาเลยเนาะ เพื่อย่างเมือ ไป ลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันอีกคลิปหน้า คลิปนี้สบายดีเบิดสุขุสุคน สบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดี
โอ้ย ฝากติดตาม ฝากเบิ่งคลิปแม่น้องเตอร์หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
ที่สำคัญก็บ่ขาดโฆษณาแม่น้องเตอร์เด้อ พอได้เอาเงินไปซื้อนมให้น้องป้าเนาะ
โอ้ย ไปแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดี
สบายดี
เออ